อาบดีจนต้องใช้ซ้ำนะคะ ใครนะคะที่ตามหาครีมอาบน้ำดีๆสักขวดไม่เจอนะคะ ขวดนี้เลยค่ะ 650 ml ค่ะ ขวดใหญ่ขนาดนี้นะคะ คุ้มมากๆ ปกตินะคะ 590 บาท จัดโปรโมชั่นอยู่ 299 ขวดใหญ่มากนะคะ หลายๆ คนนะคะ ได้ไปแล้วต้องมีขวดต่อไปบอกเลยนะคะ และตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ขวดใหญ่ 299 นี่คือคุ้มมากที่สุด มีให้เลือกด้วยกันตั้ง 7 กลิ่นเลยนะคะ 7 กลิ่นเลือกยังไงเลือกตามนี้เลยค่ะ กลิ่นยอดฮิตนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Oatmeal Shea Butter และวานิลาค่ะ อันนี้มาเร็วไปเร็วหมดเร็วมากนะคะ และถ้าใครชอบแนวความสดชื่นนะคะ ก็จะเป็นกลิ่น Cherry Blossom กับ Pink Lemon ค่ะ ชอบแบบสดชื่นเป็น 2 กลิ่นนี้ค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบมวลหมู่ดอกไม้นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นกุหลาบ Rose Water ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าชอบแนวหอมดอกไม้หอมน้ำหอมเป็นกลิ่นกุหลาบค่ะ แต่ถ้าชอบแนวแบบหอมสปา relax นะคะ ตัวนี้ Sea Salt มีเม็ด scrub นะคะ แล้วก็ Coconut ตัวนี้ก็จะเป็นแนวสปา ถ้าชอบแนวสปาผ่อนคลาย 2 กลิ่นนี้ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ ราคาเราตกใจแน่นอนค่ะ ขวดใหญ่ในราคาสุดคุ้ม 299 บาท รีบกดเลยนะคะ เป็นครีมอาบน้ำแบรนด์ฝรั่งที่สายฝอชอบใช้มากนะคะ ล้างออกง่ายกลิ่นหอมผู้ดีผู้ดีมากจัดไปค่ะ รีบกดเลยนะคะ คุ้มมากๆขวด